ปีกายนี่ไปซื้อแม่พันธุ์เพิ่นมาแม่นบ่500 บาทมาเพาะเองนะแม่เลยเลี้ยงในเงินประมาณ30,000กว่าบาทบัดนี้ที่นี่แม่ก็เลยมาเข้าไงเด้มาเฮ็ดไงเด้มาจงไว้ในไงเด้ทดลองเบิ่งมันเข้าไงแล้วโอ้ยตัวใหญ่2-3 ตัวโลกว่าพุ่นจักหน่อยมาดามมาแต่เมืองนอกหลายสั่งกินกบไงหลายได้ขายไปจั่งซั้น
เลี้ยงไว้หลายๆนี่เป็นหมื่นโตนี่หมายความว่าสิปล่อยมันเข้าง่ายบ่แม่
จ้าสิเข้าไงให้มันเข้าไง
เข้าง่ายบัดนี้สิขายบาท
จ้า
ให้พ้นมาย้อนยุคบ่มากลกบเข้าง่ายบ่
จ้าขึ้นไปจั่งซั้นล่ะ
โอ้ไอเดียดีตัวนั้น
ให้นั่นนั่นให้นั่นบักหอยนั่นปล่อยบักหอยลงให้นั่นสิกลัวหอยให้นั่น
โอ้มีขัวหอยพร้อม
จ้า
ปีนี้กะว่าสิเอาฮอดแสนบ่นี่
เอาวาง150,000นี่ล่ะปีนี้
สิเอา 150,000โอ้ยมันก็สิได้อีหลีตัวนี่
ได้แท้ๆรายรับรายจ่ายแม่สิเขียนไว้ตลอดพุ่นละบัดห่าแม่อั่นเก็บหมากเก็บผลได้แม่มารวมไว้บัดโหแล้วบัดนี้
รวมไว้ก็สิเป็นโตเงินก้อน
จ้า
สิให้ต้นทงกุล่ามายืมด้วย
<laughs>
อลังการงานเลี้ยงกบในนาข้าวคลิปดีอีพี่ดีขออนุญาตเช็คอินบ้านอีเลียนตำบลหนองขอนกวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พามาหาความรู้กับคุณแม่ไล่หรือว่ามาดามไล่ที่พี่น้องหู้จักแต่ว่าก่อนพี่น้องสิไปเบิ่งไล่เลยน้ำกันคันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปละครับไปเบิ่งไล่เลยน้ำกันเตรียมบ่อนี่บ่ได้กลเพิ่มเติมได้นี่
บ่
เป็นไฮหน้าเก่าแม่นบ่ครับ
เป็นไร่นาเก่าแม่แค่แต่เอารถไถลงมาลบออกซื้อลบคันแทออกนี่ติเป็นไร่หนึ่งอยู่นี่แต่กี้แม่เฮ็ดปลูกแหนเด้
น้ำในก็บ่ได้ปล่อยลงเลิก
น้ำมันมาเองน้ำมันลอดพื้น
เลิกซ้ำไหนแม่นี่
น้ำเครื่องแข้งแม่นี่แหละ
กบมันก็เครื่องบกเครื่องน้ำเนาะ
จ้ามันก็ขึ้นง้อยทั้งสั่นแล้วมันมีคันแท้เด้
เฮาก็มีแต่อันมองเรดาร์นี่ป้องกันนก
มันย่านมันมาติดแต่เดียวมันไปบัก800,000นกปากห่างมาติดอยู่หั่นตัวนึงติดแต่มันบ่ติดดอกมันคุงยงคุงยงหั่นแต่ผลมาบ่มาจักเที่ย
อันนี้นกอีหยังนี่
ต้องต้อนอยู่นั่นบ่ต้องเอี้ยง
คนมาติด
มันติดแต่มันตายแล้วแม่เลยบ่ออก
แม่งก็มี
แม่ก็มีแมงดาก็มีแม่เฮ็ดนี่บ่หลายมื้อเด้นี่ 3-4 มื้อนึงเฮ็ดแล้วเลยนี่อ้อมออกแบบเองเบิด
พวกสักไม้ไผ่สักหยังนี่ก็
ตัดเอง
มองเรดาร์กลางเอง
กางเองหยิบเองออกไอเดียเองเบิด
บ่มีคนซอยเลย
บ่เฮ็ดเองอยู่สิแหละแล้วอยู่เด้ล่ะออกเอาเองคิดเอาเองเฮ็ดเอง
งูเงี้ยวมันเข้าบ่แม่
บ่เข้าบ่ได้เดี๋ยวนี้เข้ามาโลดกบกินคอมันแล้วเดี๋ยวนี้มันกบใหญ่ล่ะ
กบมันใหญ่เหรอบัดนี้งูเป็นอาหารของกบ
โอ้ยงูนั่นแหละมันไล่กินจนเอิกเปิกเอิกเลิกพุ่นละมันใหญ่เลยเด้บาดนี้กบมันใหญ่แล้วมันบ่ย้านนะมันหลายงูเข้าไปเองมื้อนึงงูแล่นเข้าไปแม่ว่ามันหยังคือสวดสวดซั่นไล่สวบกินนั่น <laughs> งูน้อย <laughs> เออตายอีหลีเด้องูตัวนั้น
กบนี่นะ แพ้กับมีฮ้อนกับเขาห่มแม่นบ่
จ้ะ
ห่มกับป้าเขานี่แล้ว โอ้ ไอเดียดีครับ ข้าวนี่บ่หวังเกี่ยวเลยเนาะแม่
บ่ หวังเป็นฮ่มกบ เพราะมันงามโพด <coughs> มันบ่เป็นหมากดอก หมากก็ฟ้าๆ อันละ
น้ำในก็บ่ต้องเปลี่ยน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่ก็สิปั่นอยู่ประมาณสองมื้อ ปั่นขี้กบออกไปใส่พุ้น ผักกันจองพุ้น เปลี่ยนละบัดนี้มันก็ซึมขึ้นนะลูก แล้วการน้ำเข้ามานี่คือน้ำพื้นใต้มันเข้ามา เพราะว่าน้ำมันจมหมดแล้วแม่นบ่
หม่องนี่มันเป็นหม่องน้ำซึมน้ำซับบ่
จ้า ปั่นออกมันก็น้ำมันจะออกมามันก็ใส
เลี้ยงธรรมชาติจังซี่ อาหารการกินนี่แม่
อาหารนี่แม่ก็บางมื้อก็ให้แต่ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าบางเทื่อก็บ่ได้ให้ ก็มื้อใดมีธุระไปก็ถิ่มไว้จังซี่แหล้ว
มันใหญ่แล้วมันบ่กินกันดอกหวา
บ่ ตอนน้อยๆ เฮาต้องเลี้ยงมัน เพราะอาหารมันสิบ่กินกัน ครับ อิ่ม บ่กินกัน
หัวอาหารกับหัวอาหารกบหรือหัวอาหารหยังแม่
อาหารปลาดุกจ้ะ
แม่ไลครับ ลางหาพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้วสนใจ อยากเข้ามาเล่นนำแม่ไล แม่ไลสิว่าจังไดครับ
ต้อนรับเสมอจ้า เข้ามาเลย เบอร์โทรนะคะ เธอ 080 737 6087 ติดต่อแม่ไลได้ค่ะ ต้อนรับทุกวันค่ะ
สำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมและแม่ไลขออนุญาตลาไปก่อนละครับ อลังการ